ကျသပင်းနဲ့ဂျိမို့ပင်လုံးမျိုးကထုတ်ဝေထားတဲ့ရှမ်းမြတ်မဝေါ်ဟာရစကလုံးတို့ချုပ်ကိုစစ်လက်ပြီးမျက်ဝေပေးမှဖြစ်ပါရဲ့ရှင်။လေ့လာကြအောင်နော်။အာမေတစ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှမ်းလိုကတူးလို့ခေါ်မယ်။တူး။လိမ့်နဲ့တီဂျီဆိုလို့ရှိရင်တော့လှံစဲလှံခေါ။လှံစဲလှံခေါ။ကန်လန်လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ယွန်းထုင်လဲပြလို့ရတယ်။ယွန်းကျူးလဲပြလို့ရတယ်နော်။ယွန်းထုင်ယွန်းကျူး เจี้ยนย่าล่ะก็จ้ะတော့ฮ่องเปาฮ่องเปาฮ่องเปาจวงย่าล่ะก็จ้ะတော့ปุ่นเผาปุ่นเผาปึ๋นเผาพินเดงหมู่ก็จ้ะတော့ลองเต็กติงลองเต็กติงลองเต็กติงอัจฉะเต๋อ solution เนาะตางหย่าผึดเลยเปียวลูยาเลยลองกินซะเลยเปียวลูยาเลยตางหย่าผึดลองกินซะยกเตย solution เนาะ กึ่งกลางในเบียงนใหญ่เลยค,คึกคักในเบียงลใยญ่นะกึ่งกลางคึกค,คักมาต่อตะทราบผิดแต่โเชนเนาะอําสังถุกแลเป็นอําสังถุกแลเป็นที่ไข่แต่โเชนตุมเตกตุมเตกแค่ย้อสองเนี่ยเชนเนาะเกาเลียนห้องเอาเกาเลียนห้องเอาที่ที่ยาวยาวโซโเชนถึงติถึงแลนถึงติถึงแลน พยพยเยตพิเแตโซโลเชนเนาะผัดผัดแพลแพลหรืออะไรเปลี่ยนหรือใหญกระจัดกระจายอะไรเปลี่ยนหรือใหญนะผัดผัดแพลแพลกระจัดกระจายทำไมทำไมสุราการีทำไมอยากสวิงในบอลในบอเนาะป้ายปืนป้ายปืนกติกาแต่โซโลเชนเนาะกัดหลัดโกโลกัดหลัดโกโลเอาค่ะฉันลบเปลี่ยนเปลี่ยวเปลี่ยนไปประมาณเนาะตื่นตื่น Lầm chớ lầm khó lầm chớ lầm khó yên thưởng yên chú yên thưởng yên chú hoàng bảo hoàng bảo bún khảo bún khảo Long tế tê long tê tê tăng giả phật lòng kim chở. tăng giả phật lòng kim chở. cứng cẳng khực khặc cứng cẳng khực khặc âm xăng thuộc lè bén âm sang thuộc lè bến. tum tự tum tự เกาเหลียนห้องเอาเก้าเหลียนห้องเอาถึงติถึงแลง่นถึงติถึงแล่นผัดผัดแผ่แพ้ผัดผัดแผ่ผผแพ้กระจักกระจายกระจักกระจายปลายปืนปลายปืนกัดหลัดโกโลกัดหลัดโกโล่ลโโลเอเคทีนี้ถึงหาสาระแ,แต่เราบอกไปเนาะเราจามาเปลียนทงจะเาลม่ยเช่นมารงข้า